สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชมของสวยๆเข้าใหม่ร้านน้องโรตีนะคะ เริ่มต้นกันที่หินลาบราโดไรต์นะคะ หรือว่าหินพ่อมดใช่ไหมพ่อมดแม่มดนี่เลยค่ะ รอบนี้ลุ้งสวยมากถือว่าเป็นเกรดสวยเลย สวยก็ล็อตก่อนอีกนะ รอบนี้ใครสนใจรีบจัดด่วนใช่ไหม ไซส์ 12 มิลนะคะ ไซส์ 12 มิล น้องโรตีจัดโปรให้ราคาเดิมนะคะ 1,500 บาทพร้อมส่งฟรี สวยมากไซส์ 12 เส้นนี้สวย เส้นนี้สวยมากนี่เลยค่ะ แบบลุ้งขึ้นแบบชัดชัดมากเลยค่ะ นี่เลยหินลาบราโดไรต์ไซส์ 12 มิล จัดโปรให้ที่ 1,500 บาทค่ะ แล้วก็เราจะมีตัวนี้ที่เข้ามาใหม่ นี่สวยมาก ปีเตอร์ไซส์นะคะ รอบนี้จะออกสีแบบสีน้ำเงินล้วนเลยสวยมากนี่เลยค่ะ ไซส์ 10 มิลนะคะ น้องโรตีจัดโปรให้ที่ 1,500 บาทเช่นกัน พิเศษเลยพิเศษต้อนรับปีใหม่ เนี่ยค่ะ เส้นสวยมาก 1,500 บาทสวยเลย นี่ค่ะ แล้วก็มีตัวนี้มาเพิ่มเนาะตัว Green Strawberry เนาะมีไซส์ 8 มิล แล้วก็ไซส์ประมาณ 9.5 ค่ะ ไม่ถึง 10 จะอยู่ที่ประมาณ 9.5 นี่เลยค่ะ เกรดนี้ไซส์นี้ไซส์ 8 มิล น้องจัดโปรให้ที่ 800 บาทนะคะ ส่วนไซส์ 9.5 ถึง 10 มิลเนี่ยอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะ ลุ้งขึ้นชัดสวยเลยโอเคแล้วก็มีตัวนี้Black Tiger Eye ใช่ไหม อันนี้จะเป็นเกรด A เลยนะคะ เหมือน Blue Tiger Eye แต่แบบว่าสีแบบเข้มเข้มแบบออกดำเลย บางคนเขาก็เลยเรียกเป็น Black Tiger Eye ไซส์ 12 มิลจัดโปรให้ที่ 1,000 บาทค่ะ สวยสวยนะ ตาอะไรก็ขึ้นชัดค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีตัวนี้ amethyst ไซส์ 8 มิลเกรดนี้น้องโรตีจัดโปรให้ที่ 400 นะคะ เส้นละ 400 บาท ส่งฟรีเหมือนกัน amethyst สวยมาก สวยสวย ถือว่าแบบใสสวย สำหรับตัวนี้เดี๋ยว น้องโรตีจัดโปรให้ที่ 1,200 บาทนะคะ พิเศษเลยสำหรับหินไหมทองไซส์ 8 มิลนะคะ ทุกชิ้นเลยเดี๋ยวจัดโปรให้จนกว่าจะหมดนะ ให้ชิ้นละ 1,200 บาท 1,200 บาท เดี๋ยวให้ดูชัดๆหน่อย สวยค่ะไหมชัดนี่เลย ไหมชัดเกรดสวยเลยเนี่ยค่ะ ไหมไหมไหมเยอะๆ แล้วก็เกรดใส เดี๋ยวให้ดูใสๆ เส้นที่มันใสๆมั่ง เนี่ยค่ะ เนี่ยเกรดใส ไซส์ 8 มิลนะคะ เดี๋ยวจัดโปรให้ที่ 1,200 บาท พิเศษเลยเฉพาะรอบนี้นะ ปกติราคา 1,500 บาทนะ เดี๋ยวน้องลดให้ จัดโปรลดให้เหลือ 1,200 บาท ใครอยากได้รีบจัดเลย โอเค สนใจชิ้นไหนก็พี่ๆ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ และเดี๋ยวน้องโรตีส่งรายละเอียดให้ แล้วก็คลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะคะ สวัสดีปีใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ